เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Breakwaters กันอีกแล้วนะวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านต่อจากเดิมเลยดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อ part ที่แล้วเราสร้างบ้านได้แบบน้อยมากเลยได้แค่หลังนั้นอะ <laughs> ได้เหมือนแบบเป็นโคกเลี้ยงวัวเด็กๆนะวันนี้เราก็เลยจะมาสร้างบ้านต่อตรงนี้เลยอันนี้เราต่อยืดออกมานอกทะเลนะเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นแบบบ้านสวยๆ <laughs> สวยอย่างเดียวครับไม่เน้นใช้งานแต่จริงๆมันก็ใช้งานได้นะไอ้พวกบ้านริมน้ำเนี่ยมันน่าจะง่ายต่อการต่อท่อนะเนี่ยของที่เราใช้แบบนี้มันสามารถต่อท่อได้นะเห็นว่ามันมีท่ออยู่อะบางทีเราแบบกดสร้างของแล้วมันเขียนว่า need water อะไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่มันน่าจะต้องเชื่อมแบบเชื่อมท่อมาต่อตรงนี้ได้อะเราก็เลยต้องสร้างบ้านให้มันยืดๆออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวตรงเนี้ยไอ้ตรงเล็กๆเนี่ยเราจะทำเป็นบ้านของเรานะแบบมีเตียงมีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นแบบโซนเอาไว้ผลิตของอย่างเดียวเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปสร้างของเพิ่มก่อนตอนนี้เรายังไม่มีกำแพงเลยเนี่ยแล้วก็รั้วก็ไม่มีเนี่ยไม่ใช่รั้วดิเป็นเสานะเสาบ้านแบบนี้ยังไม่มีเลยเดี๋ยวสร้างเสาก่อนก็ได้มั้งเกมนี้รู้สึกว่าเวลาเราสร้างของมันจะค้างด้วยนะเวลาเราแปะของหนึ่งชิ้นปุ๊บมันค้างเลยแบบแปะเสาบ้านอะไรแบบเนี้ยค้างทันทีเลยเกมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวเราสร้างเสาก่อนนี่อันนี้น่าจะต้องใช้เยอะมากนะ กดสร้างมาเลยกดสร้างมาสัก20แล้วกันถึงไหมเนี่ย โอเค20พอดีเป๊ะ <laughs> ไม้หมดพอดีเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอามาสร้างก่อนเราจะต้องวางเสาค้ำไว้ด้วยจะได้สวยๆหน่อย ไปวางเสาค้ำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้ วางได้ไหมเนี่ยอุยแต่มันสูงมากเลยนะมันลึกไม่ใช่สูงมันลึกมากเลยนะ อ่ะแปะไปแปะปุ๊บอ่ะอย่างนี้แล้วก็ข้างล่างแปะได้ไหมเนี่ยอ่ะวางต่อลึกเข้าไป ลึกได้อีกไหมเนี่ยมันวางอีกได้ป่ะเนี่ยเหมือนจะวางไม่ได้แล้วนะมันสูงเกินไปตรงนี้น้ำมันลึกเกินไปวางไม่ได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราวางตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้วางปุ๊บอ่ะ3อัน <laughs> ต่อแบบหลอกตามากเลยนะเนี่ยมันมองไม่เห็นอ่ะคือว่ามันอยู่ลึกมากอ่ะแล้วมันก็แบบลงไปต่อไม่ได้นะด้านนี้ด้วยอ่ะ จะหมดแล้วนะเสาเราเนี่ย <laughs> เสานี่คือแบบจะหมดอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็อันนี้อ่ะโอเคเรียบร้อย ลืมบอกไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยว่าวันนี้เรามาเล่นคนเดียว <laughs> ลืมบอกไปหรือเปล่าเนี่ยคือว่าวันนี้เรามาเล่นคนเดียวนะไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเวลาว่างไม่ตรงกับเราเราก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราแค่จะมาสร้างบ้านนะวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการเสาเพิ่มอีกเนี่ยลืมไปเลย <laughs> ลืมบอกไปเลยว่าเราไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนคงงงกันเลยว่าแบบเอ๊ะเสียงหายไปไหนคนหนึ่ง <laughs> พอดีว่าวันนี้มาคนเดียวน่ะ รู้สึกว่าไม้จะหมดหรือเปล่าเนี่ยนี่เราสร้างแค่เสานี่ก็ไม้หมดแล้วเนี่ยไม้มันใช้เยอะจังเลยเนี่ยสร้างแค่เสาเองนะเนี่ยอ่ะได้มาอีก3ต้น3ต้นยังไม่พอต้องการเพิ่มอีกแต่มาแปะจองไว้ก่อน <laughs> จองที่ไว้ก่อนนี่อ่ะแปะไว้ปุ๊บอ่ะแล้วก็ตรงนี้ เอ้ยวางผิดปะเนี่ยเอ้ยเหมือนจะวางผิดอันนี้ต้องทุบออกก่อนอันนี้เหมือนจะวางผิด ทุบโอเคเรียบร้อย เอาคืนด้วยอ่ะแล้วว่าเราไปตัดไม้ก่อนไหม <laughs> เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนดีกว่านะรู้สึกว่าไม้ไม่พอเลยเนี่ยตอนนี้ต้องการไม้มากเลยนะแล้วก็ตอนนี้เราได้อัปเกรดขวานกับค้อนเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้คือแบบขวานขั้นสุดยอด <laughs> เป็นขวานเหล็กเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาตัดไม้พวกนี้ก่อนตัดไม้ตรงที่เราตัดทิ้งไว้รู้สึกว่าเกมนี้ไอ้พวกต้นไม้ไอ้พวกหินนี่มันจะไม่เกิดใหม่ด้วยนะคือว่าถ้าเราตัดไปแล้วรอบหนึ่งมันก็คือแบบหายไปเลยอะถ้าตัดหมดเกาะก็คือหมดเกาะไปเลยนะไม่ดีเลย คือแบบไม่ดีเลยนะเนี่ยถ้าเราตัดหมดเกาะมันก็คือแบบหายไปเลยอะตอนที่เราฟาร์มนี่คือแบบเราต้องไปเล่น world อื่นแล้วก็เอาของกลับมา world ตัวเองนะเพราะว่าไม่งั้นของหมดเกาะแน่นอนนะบอกเลยอันนี้เก็บของก่อนเก็บอ่ะเก็บมาโอเคแล้วก็ตัดไม้ตรงนี้นี่ตัดทีเดียว4อันเลยตัดแรงขึ้นเยอะนะตัดแรงขึ้นมา2 damage นี่ก็คือช่วยขึ้นมากเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้ได้ไม้มาเยอะเลยตัวนี้คือแบบขาดแคลนไม้ครับขาดแคลนไม้โอเค วันนี้เราไม่มีคนตัดไม้ให้เราต้องมาตัดเอง <laughs> ทุกทีเล่นกับเพื่อนนี่คือแบบเพื่อนตัดให้ตลอดเลยนะตัดไม้ไปเยอะๆเลยนะเพราะว่ามันใช้เป็นร้อยอยู่แล้วตอนแรกเรามีตั้ง400-500เลยนะยังหมดเลยอะคือแบบเยอะมากเลยนะไปฟาร์มมาเยอะมากก็ยังหมดอะ400-500อะอันนี้เก็บมา โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้อะเกมนี้มันตัดไม้แบบเหมือนบลูทูธ <laughs> ดูตัดตรงนี้แต่ damage ไปขึ้นตรงนู้นอะ ตัดไม้แบบบลูทูธครับนี่ตัดไปเลยโอเคเรียบร้อยแล้วตัดหมดแล้ว ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเอาไปสร้างต่อเลยแล้วกันนะน่าจะพอแล้วน่าจะพอสร้างเสาแต่ไม่พอสร้างบ้านแน่นอน นี่ถ้าสร้างดีๆก็สวยเหมือนกันเนี่ยบ้านเราเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราสร้างเสาก่อนสร้างเสาบ้านตอนนี้เราหิวข้าวด้วยนะเนี่ยต้องระวังเดี๋ยวอยู่ๆหน้ามืด <laughs> หน้ามืดแล้วล้มลงไปนอนกับพื้นเลยนะ สร้างเสาบ้านอันนี้อ่ะสร้างมา3อันต้องสร้าง4ดิ4อันอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปวางต่อเลยแต่4อันก็ไม่พอนะเดี๋ยวเราจะมาวางแบบตรงนี้ด้วยไงไอ้ตรงพวกทางยาวๆเนี่ยมันก็ต้องต่อด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่สวย <laughs> เน้นความสวยไว้ก่อนอันนี้แปะเข้าไปโอเคแล้วก็อันนี้ด้วยด้านนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ้าวเอ้ยตรงนี้เราเห็นกล่องด้วยนะเนี่ยมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย แต่เราต้องหาของมาปาดิมันต้องใช้ไอ้ที่มันแบบดูดน้ำออกนะมันถึงจะเก็บได้อะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวสร้างเสาต่ออีกดีกว่านะไม้เราจะพอหรือเปล่าเนี่ยใช้ไม้เยอะจัง <laughs> รู้สึกว่าการสร้างของนี่คือแบบใช้ไม้เยอะมากน่าจะพออยู่นะเราตัดไม้มาเยอะรู้สึกได้ว่าจะไม่พอใช่ไหมโอเคได้มา25อันนะ25อันก็น่าจะต่อได้เยอะอยู่นะ มาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยมุมตรงมุมเนี่ยวางไว้ก่อนอย่างนี้แล้วก็ข้างล่างโอเคเรียบร้อย มันต่ออะไรยากเย็นขนาดนี้ น้ำมันไหลได้เนี่ยมันต่อยากมากเลย <laughs> คือน้ำมันดูดตัวเราออกไปข้างนอกอะมันลำบากมากเลยนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเว้น3บล็อกนะเราจะมาวาง1ต้นทุกๆ3แผ่นไม้เราจะวาง1ต้นนะวางได้ไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงตรงนี้โอเค วางปุ๊บเข้าไปโอเคแล้วก็อันนี้ปุ๊บโอเคเรียบร้อย <laughs> วางทีละ3บล็อก3บล็อกเลยเนี่ย ตรงนี้ด้วยอ่ะ วางเข้าไปโอเคเนี่ยเราจะต่อแบบนี้นะแต่ตอนนี้ไม้หมดเดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มก่อนน่าจะต้องตัดไม้กันหลายรอบหน่อยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้มาสักแบบหลายๆร้อยก่อนแล้วกันนะมันจะได้แบบมาสร้างทีเดียวเยอะๆเอ๊ะเห็นไหม <laughs> เห็นต้นไม้เดินกันไหมนะสองต้นนั้นอะมันแอบเดินนะเนี่ย ต้นไม้เอ้ยนั่นนะ <laughs> มันแอบเดินต้นไม้มันแอบเดินในต้นซ้ายข้างบนน่ะ แอบเดินเนียนเลยนะเดี๋ยวโดนตัดแน่พวกนั้น <laughs> เดี๋ยวโดนตัดไม้กันให้หมดแน่โอเคนี่ตรงนี้เราได้ไม้มาเยอะเลย เนี่ยตอนแรกตรงนี้เราไม่มีไม้นะเนี่ย <laughs> คือมันแอบเดินมาเนี่ยแอบเดินมาอยู่ตรงนี้คู่กันเลยเนี่ยเราจำได้ว่าตรงนี้ตอนแรกมันไม่มีต้นไม้เหลือแล้วนะมาแอบเดินอะไรตรงนี้เนี่ยตัดให้หมด <laughs> แอบเดินมาอย่างนี้ก็โดนตัดให้หมดเลยโอเคตอนนี้เราได้ไม้มาเยอะแล้วเราไม่อยากจะตัดเยอะเกินไปนะกลัวแบบว่ามันจะกลายเป็นเกาะที่ไม่มีต้นไม้ถ้าเราตัดเยอะเกินกลัวจะแบบกลายเป็นเกาะที่ไม่มีต้นไม้เลยนะไม้ที่เราตัดมามันอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ป่ะเอ้ยกองกลางอะจะเปิดกองกลางโอเคนี่โอเคนี่ไม้ที่เราเก็บมานะได้มาเป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างเสาต่อเลยอันนี้อ่ะมันต้องคาดอีกกี่อันเนี่ยลองลงไปดูในน้ำก่อนไอ้ตรงนี้เราต่อครบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้น่าจะยังต่อไม่ครบนะ ต่อให้ครบ3ก่อนนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้น่าจะครบแล้ว แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราต่อตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอ่ะน้ำมันขึ้นด้วยนะเนี่ยตอนแรกจำได้ว่าน้ำมันไม่ขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> ตอนแรกแบบน้ำมันยังไม่สูงเท่านี้นะอันนี้นี่คือแบบกระโดดขึ้นบ้านได้เลยปะเนี่ย เอ้ยขอโดดขึ้นหน่อยเอาเหมือนจะขึ้นไม่ได้เอ้ยติด <laughs> อย่าติดสิเดี๋ยวเราไปสร้างไอ้นี้เพิ่มก่อนสร้างเสานะอันนี้ขาดอีก3 6 9 10 10อันต้องการอีก10อันนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยสร้างเสร็จแล้ว10อัน แล้วก็มาวางต่อจากเดิมเลยแล้วก็มาวางตรงนี้อ่ะ1 2แล้วก็ข้างล่าง ปึ๊บอ่ะ3โอเคเรียบร้อยอันนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะโอเคเรียบร้อย ในที่สุดก็เสร็จสักทีพื้นบ้านเรา <laughs> เสร็จแค่เอ้ย แป๊บนึงนะไอ้นี่มันทะลุมาเอ้ยทะลุออกมาแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ทะลุมาแบบนี้นี่เห็นหมดเลยว่ามีอะไรข้างในนะโอเคตอนนี้เราสร้างพื้นเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็ต้องมาสร้างไอ้พวกกำแพงต่ออีกเนี่ยแต่ตรงนี้เราจะทำเป็นทางเดินเฉยๆนะส่วนกำแพงบ้านเราจะมาสร้างแค่แบบไอ้ตรงที่มันเป็นแง่งๆที่เรายืดออกไปนะเนี่ยตรงเนี้ยจะสร้างเป็นกำแพงโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างกำแพงก่อนตอนนี้ตัวเราหิวข้าวจะตายด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวปล่อยตายไปเลยก็ได้ <laughs> ปล่อยตายแล้วให้มันหิวเลือดให้เราเลยนะเราขี้เกียจไปหาอาหารไงอันนี้เราต้องการกำแพงบ้านกำแพงบ้านใช้อะไรบ้างเนี่ย กำแพงบ้านคืออันนี้ต้องใช้หญ้าแล้วก็ไม้8ท่อนโอ้โหใช้ไม้เยอะอีกแล้วอะต้องการหญ้าเรามีอยู่นะนี่หญ้าเรามีอยู่แต่ไม้เราไม่พอหรือเปล่าเนี่ยไม้เราจะพอสร้างกำแพงบ้านหรือเปล่าเนี่ย คือมันใช้ไม้เยอะมากเลยอะเนี่ยไม่พอจริงด้วยมีแค่8เองนะโอเคแค่8ก็แค่8เดี๋ยวค่อยไปหาตัดเพิ่ม <laughs> มาสร้างก่อนแล้วกันนะสร้างเท่าที่มีก่อนวันนี้ยังไงเราก็จะสร้างให้เสร็จเลยนะ แปะตรงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราทำเป็นครึ่งชั้นนะนี่ตรงนี้ครึ่งชั้นตรงที่เป็นมุมเราจะปิดไปนะส่วนตรงที่มันเป็นตรงเอ้านี่ตายแล้ว <laughs> ตายเลย <laughs> มันไม่มีอาหารกินไงโอเคอย่างน้อยเราเกิดมาเราก็เลือดเต็มเอ้ยของอย่าหล่นลงไป <laughs> อย่าพึ่งไป อะไรหล่นไปบ้างเนี่ยอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นเสาไม้หรือเปล่าอ่ะ โอ้เดี๋ยวต้องมาเก็บนะเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้รีไฟคิตตันมาเก็บนะโอเคเก็บของก่อน <laughs> เกิดตรงริมน้ำอีกแล้วเนี่ยเกิดปุ๊บแล้วของมันจะหล่นไง ได้ของคืนครบปะเนี่ยขวานยังอยู่ค้อนยังอยู่อะไรหล่นไปบ้างเนี่ย ขวานนี้ก็ยังอยู่แล้วอะไรหล่นบ้างเนี่ย มีอะไรหล่นไปอ่ะ กำแพงก็ยังอยู่นะ อะไรมันหล่นไปอ่ะ <laughs> มันมีอะไรหล่นไปข้างล่างนั้นอะ อะไรหล่นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเดี๋ยวเราแวะมาเก็บเลยก็ได้มั้งกลัวลืม <laughs> เดี๋ยวเราไปสร้าง refined crystal มาเก็บเลยก็ได้คือถ้าเราไปสร้างบ้านก่อนนี่เราลืมแน่ๆเลย <laughs> คิดว่าน่าจะลืมนะเดี๋ยวต้องหาไม้อีกด้วยนะเนี่ยไม้ไม่พอเนี่ยเห็นไหม <laughs> เห็นเศษซากของการตัดไม้ไหมเนี่ยเต็มเลยนะตอไม้นี่เต็มเลยไม่รู้ว่าไม้มันจะโตจากตอได้หรือเปล่าอันนี้คือจะลองว่าแบบถ้าเราตัดเหลือแค่ตอเอ้ยต้นไม้ขยับแล้วนะ <laughs> ต้นไม้มันแอบเดินอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนตัดหรอกนะ <laughs> อันนี้คือว่าเราตัดให้เหลือตอเพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันจะโตขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าถ้ามีตอแต่ก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสร้าง refined crystal ก่อน refined crystal มันใช้อะไรบ้างเนี่ยมันใช้ขวดเปล่าแล้วก็ใช้ yellow shard นะ เอามาสร้าง refined crystal นี่ปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว refined crystal คือดูดน้ำนะส่วนขวดสีขาวเนี่ยมันคือแบบสร้างน้ำขึ้นมานะแต่ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้หรอกมั้งคิดว่าน่าจะยังไม่ใช้เราใช้แค่สีเหลืองก็พอแล้ว โอเคได้สีเหลืองมาแล้วกลับไปก่อน <laughs> กลับไปจุดที่เราเกิดมาแล้วเราจะไปเก็บของนะเดี๋ยวต้นไม้ล้มๆอยู่นี้ตัดให้หมดเลยนี่ตรงนี้เต็มเลย <laughs> ด้วยไม้กับ sap เต็มเลย sap นี่ยังไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรนะ คือตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีของให้สร้าง sap อะแต่คิดว่าในอนาคตน่าจะจำเป็นนะมันมีบอกหรือเปล่าอะน่าจะไว้สร้างท็อตอย่างเดียวละมั้งน่าจะใช่นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเหมือนน้ำมันอะที sap เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปเก็บของเราก่อนอุ้ยเห็นตัวใหญ่นั่นนะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> ไม่อยากยุ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตีเราทีเดียวตายเลยปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยปาหินมา ใจเย็น <laughs> รักสงบเอ้ยเอ้ยติดต้นไม้ <laughs> วิ่งติดต้นไม้เราไปเก็บของก่อนตามเราไม่ทันหรอกโอเคมันไม่สนใจเราแล้ว เฮ้ยมันยิบหินมามันเอ้ยเอ้ยมันตัดไม้ให้เราด้วยนะเนี่ยตัดไม้ให้เราหน่อยดินี่เราใช้ยักษ์ตัดไม้ให้เราปามิกปามิกเร็ว ตัดไม้ให้หน่อยตัดไม้ให้หน่อย มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยสลามมาสลามมาตัดไม้ให้ <laughs> นี่มันตัดไม้ให้เราด้วยมามามานี่ใช้แรงงานใช้แรงงานโกเลม <laughs> ตัดไม้ให้เราหน่อยไปเก็บหินมาเร็วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วปามา นี่ <laughs> ตัดไม้ให้เราตัดไม้ให้เราขอบคุณมากเก็บไม้ก่อน เดี๋ยวเราวิ่งเก็บไม้ตรงนี้ก่อน เอ้ยอย่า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 ทุบอย่าทุบเอ้ยเอ้ยไอ้สลามนี่มันเอ้ยเอ้าตายเลย <laughs> สลามโดนฆ่านี่ตีเลยนี่สลามมันแพ้น้ำไงเมื่อกี้ไอ้ตัวใหญ่มันทุบแล้วเป็นน้ำขึ้นมามันก็เลยตายนะเอาของเต็มเหรอเอาของเราเต็มเฉยเลยเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนอุ้ย ตัวใหญ่ปลาเสร็จแล้ว <laughs> ดีไม่ตายหนีดีกว่าเราไปเก็บของก่อนแล้วกันนะของเรามันอยู่ตรงนั้นป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่าจะอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปเก็บของเสร็จเดี๋ยวค่อยมาใช้ตัวใหญ่ตัดไม้ให้เรานะเราไม่ต้องตัดเองแล้วเรามีคนตัดไม้ให้แล้วตัดดีซะด้วยนะ <laughs> ตัดแบบ AOE โคตรใหญ่เลยนะวงโคตรใหญ่เลย ตรงนี้ที่เราทำของหล่นไว้ใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วตรงนี้ มาดูดน้ำให้หน่อยอะ เอ้ยหล่นไปไกลจัง <laughs> โอเคนี่ดูดน้ำ เอ้ยมันดูดได้จริงไหมเนี่ยเอ้ยโอเคนี่ตรงนี้อ๋อดาบเอ้ยทำไมเรามีดาบหลายอันจังอะ เอ้ยเรามีดาบหลายอันจัง แล้วก็อะไรหล่นอีกหรือเปล่าอะ มันต้องมีของหล่นอีกดิใช่ไหม อ้าวมีแค่ดาบเหรอแล้วดาบมันมาจากไหนเนี่ยดาบอันนี้อะเรามีดาบแค่เล่มเดียวนะจริงๆอะเอ้ยตรงนั้นมีของอีกแล้วนะเอ้ยนี่ไง ตรงนี้อะไรอะ นั่นน่ะของเราอยู่ตรงนี้อะนี่เฮ้ยขอเก็บหน่อยเนี่ยเก็บไม่ได้ <laughs> ต้องรอน้ำลงก่อนอะรู้สึกว่าน้ำมันจะขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอเครู้สึกว่าน่าจะเก็บไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไอ้นี่มันอยู่ลึกอะมีอะไรหล่นอีกหรือเปล่าอะแถวนี้ไม่น่ามีแล้วมั้งน่าจะมีแค่นี้แล้วนะที่หล่นอะแต่เก็บไม่ได้แล้ว ขึ้นดีกว่าไปก็ได้ <laughs> ไม่เก็บก็ได้ครับตอนนี้เรื่องของเต็มด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีดาบอันนี้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้อะเกมมันน่าจะบั๊กอยู่นะรู้สึกว่ามีบั๊กอยู่นะเพราะว่าตอนที่เราเล่นกับเพื่อนพอเราเก็บของมันได้ของ2คนเลยอะคือแบบตอนแรกมีชิ้นเดียวอะแล้วพอเก็บของพร้อมกับเพื่อนมันได้เป็น2ชิ้นเฉยเลยคือของมันแยกร่างได้อะมันแยกร่างเป็น2อย่างเลยนะเดี๋ยวเราขายของก่อนดีกว่าคนนี้ขายของได้ไหมรับซื้อของไหมครับคนนี้ไม่รับอ่ะโอเคคนนี้น่าจะเป็น quest ของเราเฉยๆนะมีคนถามเราด้วยว่าแบบเกมนี้ไม่ขโมยของหรอ <laughs> ขโมยของไม่ได้นะถ้าเปิดไปได้นี่เราเปิดไปแล้วเนี่ยไอฮี NPC เนี่ยมันเปิดไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปขายของที่บ้านหลังสีเขียวก่อนมาขายของให้หน่อยครับ ขายดาบนี่แหละ <laughs> ดาบมันมีซ้ำไงขายไปแล้วกันนี่โอเคแล้วก็สลามนี่เท่าไหร่อ่ะ สลามแพงไหม อุ้ยสลามแพงเนี่ยอันละ6 บาทเลยเหรอสลามแพงมากเลยนะงั้นเราปั๊มสลามขายได้เลยเนี่ยแบบให้ตัวใหญ่มันทุบน้ำให้เราแล้วเราก็ ล่อสลามไปตายเอาเจลลี่มาขายคือแบบแพงมากบอกเลยแต่ไม่รู้ว่าสลามมันจะเกิดใหม่หรือเปล่านะถ้าเราฆ่าไปหมดเลยของจากตัวสลามอาจจะยังต้องใช้อยู่ไงเราก็เลยแบบไม่กล้าที่เอาไปขายเดี๋ยวเก็บก่อนแล้วกันนะยังไม่ขาย ก็ของที่เต็มตัวเดี๋ยวไปเก็บก่อนเก็บให้หมดแล้วก็จะได้ไปตัดไม้ทีเดียวนะกำแพงนี่เก็บไว้ในตัวแล้วกันนะกำแพงอันนี้ เดี๋ยว sap เราไปเก็บข้างบนก็ได้มั้งหีบข้างบนมันยังว่างอยู่นะเก็บ sap อย่างเดียวพอเก็บ sap ไปหีบข้างบนนี้แหละอ่ะนี่หีบนี้โอเคเรียบร้อยป่ะเราไปตัดไม้กันต่อดีกว่า monster เกมนี้ไม่ได้มีไว้สู้มีไว้ใช้ตัดไม้ <laughs> ใช้ตัดไม้อย่างเดียวเลยมันทุบทุกอย่างให้เราได้หมดเลยนะทุบหินทุบอะไรให้เราได้หมดเลยอ่ะนี่ขอใช้แรงงานหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวมานี่เร็วขอใช้แรงงานหน่อย แรงงานจากโกเดมยักษ์ อ่ะมานี่เร็วไอ้นี่ไงหยิบหินแล้วหยิบหินแล้ว มาปามาปามาปามา <laughs> นี่ตัดไม้ให้เราโอเคมาช่วยกันตัดช่วยกันตัดคนละไม้คนละมือเอ้ยหยิบแล้วหยิบแล้ว <laughs> หยิบหินแล้วมันเตรียมหยิบหินแล้วนี่ปามาโอเคเรียบร้อยโอ้โหแรงมากอะแรง90เลยนะต้นไม้ล้มเลยอะโคตรแรงนี่แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยตัด <laughs> เดี๋ยวเราช่วยตัดอีกแรงหนึ่งเราไปหยิบหินก่อนหยิบหินไกลจัง ทำไมมันเดินช้าจังเนี่ยเมื่อไรจะหยิบหินมาให้เรา หยิบยัง <laughs> เอ้ยหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วมาปามาตรงนี้ นี่ <laughs> แรง16 damage ปาทีเดียวต้นไม้แตกเลยคือแรงจัดเลยนะโอเคเก็บมา นี่เราก็คอยเก็บ <laughs> คอยเก็บคอยเก็บไปเอาหินมาอีกเร็วไปเอาหินมาปาให้เราอีกเดี๋ยวเราตัดไม้ตรงนี้แล้วกันนะต้นไม้ที่ล้มอยู่ ไม่ได้มันจะหยิบหินเนี่ยมันติดบั๊กป่ะนะ <laughs> มันไม่ยอมหยิบหินเอ้ยนี่ไงหยิบแล้วหยิบแล้วมาตรงนี้นี่เอาไม่โดนโอ้โหปาไม่แม่นเลยอะ ปาไม่แม่นเอาซะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราตัดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปยืนอยู่หลังต้นไม้นะมันจะได้ปาง่ายๆหน่อย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะตอนนี้อย่าพึ่งปานะขอเก็บไม้ก่อน เก็บไม้เก็บไม้ โอเคเก็บไม้เอ้ยมันหยิบหินมันหยิบหินแอบอยู่หลังตรงนี้แล้วกัน ปามาเร็วเอาเนี่ยมันปาไม่โดนอะปาไม่แม่นหน่อยดิ <laughs> ปาไม่แม่นเอาซะเลยแล้วเนี่ยอ่ะตรงนี้ใกล้ๆเลยเนี่ยถ้าปาไม่โดนก็ไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ยอ่ะนี่หยิบหินปามา โอ้ปาติดตัวนั้นอีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรปาติดตัวนั้นก็ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เก็บหินมาแล้วเก็บหินมาแล้ว เอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็มเราเลยเนี่ยเต็มเต็มหน้าเลยเนี่ย โอเคเนี่ยตอนนี้เราของเต็มแล้ว มันช่วยตัดไม้เราดีมากเลยนะเนี่ยโคตรดีเลยมีตัวใหญ่อยู่ตรงไหนนี่คือดีมากช่วยเราตัดไม้ได้ดีมากเลยนะของเราเต็มตัวเลยเนี่ยเอาของมาเก็บก่อน เก็บของก่อนนี่อันนี้เก็บไปปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยไปตัดไม้ต่อ <laughs> เดี๋ยวเราใช้ตัวใหญ่ตัดไม้วนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราต้องใช้ไม้เยอะหน่อย part นี้เนี่ยใช้เยอะกว่า part ที่แล้วอีกนะเพราะว่าเราสร้างใหญ่หน่อย เอ้ยอย่าปามา <laughs> อย่าเพิ่งปามาสิกำลังเดินมาเนี่ยค่อยๆใจเย็นๆหน่อยมามันหยิบหินแล้วมันหยิบหินแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ขอแม่นๆโอ้โหปาไม่โดนเลยเดินมาใกล้ๆหน่อยดิ มันหยิบหินพวกนี้มาปาหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม คือมันหยิบแล้วหมดไปหรือเปล่าไอหินพวกเนี้ยลองดูมันหยิบดิ หยิบปุ๊บอ๋อนี่ไงมันหยิบแล้วหายไปจริงด้วยนะหินอะ ก็ว่าทำไมมันหยิบไกลจังคือมันหยิบหินแล้วมันหายไปนะหินพวกเนี้ยเกมนี้แปลว่าของมันไม่เกิดใหม่แน่เลย <laughs> ใช้หมดแล้วใช้หมดเลยนะเนี่ยเอ้ยโอ้โหเต็มเต็มเต็มหน้าเลยเอ้ยใจเย็นนะตัวใหญ่ ทุบอย่างนี้มันไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคนี่ไม่เป็นไร <laughs> มันทุบแค่น้ำขึ้นมาไงไม่เป็นไรหรอก เนี่ยมันไม่มี damage นะถ้ามันทุบเราแบบนี้อ่ะมีแค่น้ำขึ้นมา อย่างนี้ก็ไม่ตายหรอก <laughs> ทุบเท่าไหร่เราก็ไม่ตายหรอกนะถ้าจะทุบแบบนี้เราไม่มีวันตายอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันทุบไปเรื่อยๆปล่อยมันทุบไป <laughs> ทุบเราก็ไม่ตายเอ้ยมันไปหยิบหินมาละ เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆคุยกันขอตัดไม้ก่อนอย่านะนั่นไงมันหยิบมาแล้วมันหยิบมาแล้วอย่า <laughs> เฮ้ยโอ้โหหลบได้หลบได้โอเคหลบได้เดี๋ยวเรามาตัดต้นนี้ก่อนเดี๋ยวเรารีบตัดต้นนี้ให้เสร็จก่อนเราจะได้แบบให้มันปาหินใส่ต้นไม้พวกนู้นได้นะ โอเคนี่ต้นนี้แตกแล้ว เรียบร้อยไปหยิบหินมาเร็วหยิบหินมาปาใส่ตรงนี้ให้เราหน่อยเนี่ยกองใหญ่ๆเลยนะกองนี้มา ปาให้โดนนะปาให้โดนนี่โอเคเรียบร้อย <laughs> ตัดไม้โคตรดีเลยใช้แรงงาน <laughs> ใช้แรงงานตัวใหญ่เนี่ยแต่ถ้าทุบมันไม่มี damage นะมันเอาไว้ล่อ slime อย่างเดียวถ้าทุบอะเนี่ยไม่มี damage จริงด้วย <laughs> ไม่มี damage อย่างนี้ก็คือแบบเราก็ยืนแทงได้สบายเลยนะเนี่ย ตีก็ไม่โดน <laughs> ตีก็ไม่เข้า <laughs> ตีเราไม่เข้าเลยสักนิดนะโอเคเนี่ยตัดไม้ก่อนเฮ้ยเราเห็น slime ตาย slime ตายเต็มเลยตรงนี้ขอเนื้อ slime หน่อยขอเนื้อ slime หน่อย slime มันรวมร่างนะเนี่ยไอตัวนี้ตีไม่ได้เลย เนี่ยตีอุ้ย เต็มหน้าเลยโทษทีครับโทษทีโทษทีใจเย็นนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งฆ่าเราขอตัดไม้ก่อน ตอนนี้เราของเต็มแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนคิดว่าตอนนี้ไม้น่าจะพอแล้วนะน่าจะไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วเพราะว่าเราได้ตัวใหญ่ช่วยตัดเนี่ย <laughs> ช่วยตัดเราดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านต่อเลยแล้วกันนะต้องใช้กำแพงเท่าไหร่เดี๋ยวไปนับก่อนดีกว่ากลัวสร้างเลยนะตรงนี้ต้องใช้อีกทั้งหมด2 4 5 6 7ตรงนี้ต้องใช้7นะถ้าเราวางแค่ชั้นเดียวมันจะเตี้ยเกินไปหรือเปล่า น่าจะไม่หรอกมั้งเพราะว่าหลังคามันก็สูงนะแบบเนี้ยอันนี้ก็วางชั้นเดียวนะโอเคเราสร้างชั้นเดียวก็พอแล้วสร้าง27อันพอหรือเปล่าเนี่ยไม้จะพอไหมเนี่ย <laughs> หามาตั้งเยอะแต่มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ โอเคได้16อันแล้วแล้วก็มีไม้อยู่อีกไม้เรายังเหลือเยอะโอเคน่าจะพอแหละคิดว่าน่าจะพอนะ14 25 26 27โอเคเรียบร้อยตรงนี้เราทำยืดออกไปข้างนอกไหมยืดออกไปแบบเนี้ยน่าจะสวยอยู่นะถ้าเราทำยืดออกไปอ่ะ แต่เราต้องหาพื้นมาวางก่อนนะเดี๋ยวเราแปะปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนี่ตรงนี้ก็อันนี้ปิดปุ๊บโอเคตรงนี้เราทำเป็นแค่ครึ่งชั้นนี่อย่างนี้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เราสร้างตรงนี้เป็นไอ้นี่ไหมหน้าต่างไหมสร้างเป็นหน้าต่างน่าจะสวยกว่านะข้างหน้าเราจะเอาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะนี่แบบนี้ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านนี้เป็นโกดังของเรา ตรงนี้เราเปิดไว้ไหมเปิดไว้เอาไว้แบบเชื่อมน้ำนะเชื่อมน้ำมาต่อกับของของเราอะเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดไว้อะอย่างนี้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องไปสร้างหลังคาด้วยหลังคานี่เราของพอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ของเราจะพอหรือเปล่าหลังคามันใช้ไม้ไหมอะ หวังว่าจะไม่ใช้ไม้นะหลังคาใช้ไม้ป่ะโอเคหลังคามันไม่ต้องใช้ไม้นะดีหน่อยของเราพอหน่อยแบบนี้หลังคามันใช้กิ่งไม้แบบนี้แล้วก็หญ้านะก็สร้างหลังคามาเยอะๆเลยหลังคาต้องใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เอาสัก15ก่อนแล้วกันตอนนี้ตัวเราหิวอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> จะตายเอานะเนี่ยเดี๋ยวตายอีกรอบแน่เลยเนี่ยตัวเราเนี่ยอันนี้เราวางเป็นแบบนี้อ่ะเหมือนเดิมเหมือนไอ้ตรงบ้านหลังแรกเรา วางยากมากเลย <laughs> เนี่ยมันวางยากโคตรเลยโอเคนี่แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเราต้องต่อขึ้นไปอีกหรือเปล่ามันจะสูงไปไหมถ้าเราต่อขึ้นไปอีก ถ้าเราต่อขึ้นไปอีกนี่มันจะดูสูงไปหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ลองต่อไปแล้วกันเนี่ยอ่ะ ต่อไปปึ๊บอ่ะอย่างนี้ ปิดตรงนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยได้แล้วเดี๋ยวเราต้องสร้างกำแพงมาปิดข้างบนตรงนี้อีกนะโอเคเดี๋ยวไปเอาของก่อนเอ้าล่นเลยวันนี้ก็วุ่นวายกับการสร้างบ้าน <laughs> สร้างบ้านไม่หยุดเลยนะวันนี้เนี่ย เราต้องการกำแพงนี่อันนี้มีเอ้าเราก็มีกำแพงอยู่ในตัวนี่เดี๋ยวเอากำแพงไปวางก่อนลืมไปว่ามีกำแพงอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็ต่อเป็นอันนี้ต่อปุ๊บโอเคอย่างนี้ปุ๊บอ่ะ <laughs> สร้างโคตรยากเลยบ้านนี่มันสร้างยากมากเลยเนี่ยอันนี้จริงๆเราสร้างชั้น2ได้เนี่ย สร้างชั้น2ไหมแต่เราต้องการไม้เพิ่มอีกนะเนี่ยวันนี้บ้านเรามันจะเสร็จได้ไหมเนี่ย <laughs> คือมันใช้ของโคตรเยอะเลยอะโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเรามีไม้มีของพอหรือเปล่านะต้องสร้างเพิ่มอีกโอเคเราเหลือไม้อยู่นะไม้เราเหลือเยอะอยู่แล้วก็ต้องการเหล็กด้วยเหล็กอันนี้ก็มีเยอะอยู่อ่ะ55อันเหล็กนี้ไปฟาร์มมาเยอะมากเลยนะก็เดี๋ยวเราต้องสร้างเป็นตะปูใช่ไหมสร้างเป็นตะปูก่อน อันนี้ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแล้วก็เอามาสร้างพื้นโอเคเราสร้างเป็น16อันแล้วนะน่าจะพอได้16อันนี้เอาไปวางเป็นบ้านชั้น2ของเรา <laughs> บ้านเรามี2ชั้นเลยนะเนี่ยวางตรงนี้ นี่ บ้านชั้น2วางยากมากเดี๋ยวตอนวางพื้นเรา skip ไปเลยนะเพราะว่าเกมนี้มันวางพื้นแล้วมันจะค้างนะเกมมันจะค้างเดี๋ยวเรา skip ไปเลย โอเคเรียบร้อยบ้านเราเอาแค่นี้พอไหม <laughs> เป็นชั้นครึ่งพอนะบ้านเรามันจะได้สวยๆอ่ะเราชอบบ้านชั้นครึ่งมากเลยนะพอดีว่าเราชอบบ้านชั้นครึ่งนะเราก็เลยจะสร้างแค่ชั้นครึ่งพอนะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราวางก่อนนี่แล้วเราก็จะแปะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ตาย เอ้า <laughs> ยังไม่ทันวางบ้านเสร็จเลยโอ้โหเดี๋ยวของโดนอีกปะเนี่ย รีบเก็บรีบกด E ค้างไว้เลย <laughs> เอ้ยของอย่าหล่นอย่าหล่นเอ้ยอย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นโอเคไม่หล่นไม่หล่นรอบนี้มันไม่หล่นนะ โอเคนี่ได้ของคืนเอ้ยไก่ อย่ามายุ่ง <laughs> อย่ามายุ่งเดี๋ยวก็ตายหรอกโอเคเรียบร้อยได้ของคืนโหตกใจนึกว่าของจะหายไปซะแล้วลืมดูว่าเลือดเหลือน้อยนะเมื่อกี้นี้อ่ะกำลังสร้างบ้านอยู่ดีๆก็ตายเฉยเลยเป็นลมหน้ามืดเฉยเลย กลับมาถึงแล้วรอบนี้หวังว่าจะไม่ตายแล้วนะ <laughs> พอแล้วนะไม่ตายแล้วนะรอบนี้ไม่น่าตายแล้วแหละ นี่โอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้อาจจะเห็นแปลกๆหน่อยนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้นี่คือแบบมันลายไม่ตรงคนอื่นนะเพราะว่ามันวางไม่ได้นะมันวางได้แค่แบบลายแบบนี้เท่านั้นเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราวางกำแพงด้วยกำแพงนี้จำเป็นต้องวางไหมเนี่ยไม่จำเป็นหรอกมั้ง <laughs> ไม่น่าต้องใช้หรอกมั้งกำแพงตรงนี้เนี่ยไม่ต้องวางหรอกนะแล้วก็เดี๋ยวเราวางรั้วด้วย รั้วต้องมีตรงนี้วางรั้วตรงนี้อ่ะแปะเข้าไปวางปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ข้างหน้าปุ๊บโอเคเรียบร้อยวางรั้วรอกตารั้วไม่ปักพื้นด้วยนะ <laughs> รั้วเกมนี้นี่คือแบบวางลอยๆเลยโอเคเรียบร้อยแล้วเท่านี้บ้านเราก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จลืมไปว่าบ้านเรายังไม่ได้แปะอะไรเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวต้องแปะให้เสร็จก่อนด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จเนี่ย อาจจะต้องวางแบบนี้ไปก่อนนะในด้านนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะเอามาวางของเฉยๆนะโอเคแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้างตรงนี้ด้วยครึ่งชั้นอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่อย่างนี้สวยเลย บ้านเปิดประทุนบ้านแบบว่ามีครึ่งชั้นสามารถมองด้านบนได้นะแล้วก็ด้านนี้ด้วยเราจะแปะแบบนี้ไปอ่ะ ปึ๊บโอเคแล้วก็ข้างบนหลังคานี้อ่ะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย ฝั่งนี้ต้องแปะไหมเราลืมสร้างบันไดขึ้นนะเนี่ยสร้างชั้น2มาแต่ไม่มีบันไดขึ้นไปสร้างบันไดก่อนลืมสร้างบันไดเลยโอเคนี่บันไดสวยเลย ขึ้นแบบนี้มามีวิวด้วย <laughs> มีวิวให้เรามองด้วยนะตรงนี้เนี่ยมองเห็นบ้านมองเห็นภูเขาชัดเจนเลยตรงนี้ โอเคสวยดีนะแต่เกมนี้รู้สึกว่ามันจะยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะมันมีแค่แบบเตียงนอนเฉยๆนะ โอเคบ้านเราเสร็จแล้ว <laughs> เป็นบ้านที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยยังไม่มีเตียงยังไม่มีอะไรวางเลยนะแล้วก็เราเหลือตรงนี้นะคิดว่าตรงนี้เราจะรื้อสร้างใหม่เราจะทำเป็นแบบแค่ครึ่งชั้นก็พอนะ อันนี้รื้อสร้างใหม่ก่อนอุ๊ยของหล่นของหล่นโอเคเราทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเป็นแค่ครึ่งชั้นพอรู้สึกว่าจะขาด2กำแพงแล้วเนี่ย <laughs> กำแพงไม่ครบเฉยเลยตรงนี้ขาดอีก2อันนะโอเคเดี๋ยวต้องไปสร้างเพิ่มอีกไม่รู้ว่าหญ้าเราหมดหรือยังนะถ้าหญ้าหมดแล้วมันก็สร้างไม่ได้แล้วนะเนี่ยอาจจะต้องไปหาหญ้าเพิ่มป่ะมีไหมเนี่ยเอ้ยมีหญ้าอยู่โอเคเอามาสร้างเป็นกำแพง2อันนี่อันนี้จริงๆมันก็มีรั้วด้วยนะรั้วใช้แบมบูในการสร้างนะแล้วก็ใช้หญ้าด้วยโอ้อะไรอะไรก็ใช้หญ้า <laughs> ใช้หญ้าเยอะมากเลยนะแล้วก็ดูก่อนว่าเราต้องสร้างท่อไปด้วยนะท่อไปพวกนี้เราต้องสร้างด้วยนะมันใช้งานยังไงบ้างเนี่ยพวกนี้เนี่ย อันนี้คือดูดน้ำเหรอ ดูดน้ำขึ้นไปใช่ไหมอันนี้คือเอาลงคือมันต้องเอามาต่อนะเดี๋ยวเราต้องเอามาต่อกับพวกนี้ เดี๋ยวเราต้องย้ายพวกโต๊ะพวกนี้ด้วยไงเอาไปต่อแบบข้างๆทะเลนะมันจะได้สร้างง่ายๆหน่อยอันนี้เราเอากำแพงไปแปะก่อน แปะกำแพงเข้าไปปึ๊บโอเคเรียบร้อย แล้วก็เกมนี้มันมีให้สร้างเรือด้วยนะเราต้องสร้างเป็นแบบเป็นท่าเรือก่อนอ่ะเนี่ยท่าเรือมันคืออันนี้นะเดี๋ยวเราต้องสร้างเนี่ยมันต้องสร้างเป็นอันนี้ก่อนด้วยเนี่ยเป็นแผงอันนี้45อันนะเอ้าก็ใช้ไม่เยอะนี่ใช้ไม้แค่ชิ้นเดียวเองนะในการสร้างแผงอันนี้อ่ะแปลว่าท่าเรือนี่เราสร้างได้อยู่นะท่าเรือท่าเรือคืออันนี้นะ สร้างไม่ยากนะท่าเรือแต่ต้องไปหาไม้เพิ่มก่อนแต่เดี๋ยวเราย้ายพวกนี้ก่อนแล้วกันนะย้ายพวกเครื่องเนี้ย นี่ทุบเลยโอเคแล้วก็เก็บของมาแล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะย้ายให้หมดเลยแล้วกันนะ อันนี้เก็บมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างไว้ตรงนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันตัว workbench เราอ่ะอย่างนี้แล้วก็สร้างอันนี้ขึ้นมาด้วยอันนี้แปะเข้าไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องสร้างท่อไปนะท่อไปมันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย มันคืออันนี้ต้องใช้กิ่งไม้แล้วก็ไผ่นะ ส่วนอันนี้ต้องใช้พวกบูชาด้วยอันนี้ก็น่าจะต้องใช้นะใช้ดูดน้ำขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยก็สร้างเป็นอันนี้1อัน เราต้องลองสร้างทุกอันเลยปะเนี่ยเราไม่แน่ใจเรื่องระบบของไอ้พวกน้ำอันนี้นะไม่รู้ว่ามันต้องทำไงบ้างอ่ะมันวางเข้าไปได้เลยเหรออ๋อนี่ไงมันวางเข้าไปได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราต่อลงไปตรงๆแบบนี้เลยก็ได้มั้งเนี่ยแบบเนี้ย ระบบน้ำอันนี้เราไม่รู้ว่าสร้างถูกหรือเปล่านะสร้างมาอีกเนี่ยอ่ะมันไม่พอนะ แล้วก็ต่อลงไปอีกโอเคตอนนี้มันก็จมน้ำแล้วนะพอน้ำขึ้นมันก็จมน้ำแล้วแล้วก็ต้องใช้อันนี้ดูดหรือเปล่าอันนี้มันแปะยากจังเลยเนี่ย แปะเข้าไปปุ๊บอ่ะอย่างนี้ ได้ไหม <laughs> มันได้หรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจว่าทำถูกหรือเปล่านะดูดน้ำแบบนั้นอ่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยติดท่อน้ำให้แล้วอ่ะ ก็ไม่เห็นมีน้ำเลยแต่ว่าเราทำผิดแน่เลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าทำไงอ่ะช่างมันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาสร้างอันนี้ดูดีกว่าเนี่ยไอ้เรื่องระบบน้ำเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังนะเพราะว่ามันดูงงมากเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องทำไงนะเดี๋ยวค่อยมาสร้างทีหลังแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เราไปตัดไม้เพิ่มก่อนเนี่ยตรงนี้มีต้นไม้อยู่พอดีเลย <laughs> มันล่อเราแล้วเนี่ยอันนี้มันอยากโดนตัดแน่เลยมันมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนเราจะไปสร้างเป็นแบบเหมือนท่าเรือนะไอ้ตรงนั้นมันคือท่าเรือโอเคเราได้ไม้มาแล้วนะคิดว่าน่าจะพอแล้วเดี๋ยวลองไปสร้างกันดูแล้วกัน โอเคเรียบร้อยแล้ว45แล้วนะตอนนี้น่าจะสร้างได้แล้ว โอเคนี่เราได้มาแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรือนี่ไงจริงด้วยมันเป็นเกี่ยวกับเรือจริงด้วยนะ เราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย นี่ท่าเรือเราใช่ท่าเรือไหม เนี่ยมันเป็นท่าเรือจริงด้วยนะมันสร้างของเกี่ยวกับเรือได้อะ แล้วก็มีสร้างกล่องได้ด้วยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้นี่คือแบบของดีเลยเอาไว้หยิบของใต้น้ำได้เนี่ย boat ammo มีของอะไรเต็มเลยนะเนี่ยแล้วสร้างเรือนี้มันคืออันนี้หรือเปล่าน่าจะอันนี้นะสร้างเรือเนี่ยต้องใช้ของเยอะอยู่พอตัวเลยนะเนี่ยคงต้องไปหาของก่อนแหละโอเค <laughs> แต่วันนี้เราก็สร้างของได้เยอะมากนะนี่เดินขึ้นลงได้ด้วยตรงนี้แต่ต้องรอน้ำขึ้นเท่านั้นนะถึงจะขึ้นได้เนี่ย <laughs> ถ้าน้ำลงมันกระโดดไม่ถึงนะโอเคตอนนี้บ้านเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะแต่มันไม่มีของตกแต่งอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่มีของตกแต่งอะไรสักอย่างเลยเราไปวางเตียงหน่อยไหมวางเตียงในบ้านหน่อยไหม เตียงมันต้องใช้อันนี้ต้องใช้หญ้าโอ้ต้องใช้หญ้าอีกแล้วโอ้ต้องใช้หญ้าทางนั้นเลยเดี๋ยวค่อยไปวางทีหลังก็ได้เราคงต้องไปฟาร์มของ map อื่นอ่ะ ถ้าเราสร้างเรือตรงนี้อาจจะทำให้เราแบบไป map อื่นได้นะไอ้ตรงเกาะอื่นอ่ะเกาะที่มันยังไม่เปิดอ่ะคิดว่าน่าจะต้องใช้เรือไปนะโอเคคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้เราก็ได้ท่าเรือเราก็ได้บ้านมาแล้วโอเค part หน้าเราน่าจะได้ออกไปสำรวจข้างนอกแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาอยู่แต่เกาะตรงนี้แล้วเนี่ยโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย